เรามาดูในส่วนงานของการทำ transfer เมื่อมีการดึงข้อมูลเข้ามานะคะ เมื่อเราคลิก New ขึ้นมา โดยตัวระบบนะคะจะมีฟังก์ชันเพิ่มเติมขึ้นมา ถ้ารายการไหนที่สามารถ ดึงต่อมาจากรายการที่ผ่านมา เช่นนะคะ การทำ พี โอ สามารถดึงมาจากหน้า Purchase Request นะคะ ก็จะโชว์ ด้านหน้าจอฟังก์ชันมาตรฐานว่าสามารถทำได้ เราก็เอาเมาส์มาคลิกเลือกตรงจุดนี้นะคะ ดูวันที่อะไรให้เรียบร้อย ถ้าคลิกเลือกตรงนี้นะคะ Product จะถูกดึงข้อมูลโดยส่วนใหญ่จะถูกดึงมาจากหน้าของ Requisition นะคะ คลิกเลือกนะคะ เห็นไหมคะ ข้อมูลจะถูก fix มาเรียบร้อยนะคะ สิ่งที่เราต้อง fill เพิ่มก็คือ Remark เสร็จแล้วก็ตรวจสอบความถูกต้องนะคะ แล้วก็ save นะคะ เป็นอะไรที่ง่ายมากสำหรับการดึงข้อมูลต่อๆมา ที่สำคัญก็คือรายละเอียดต้องให้ถูกต้องนะคะ ต่อมานะคะในแบบที่สองก็คือการ Entry Data การนำข้อข้อมูล การคีย์แมนนวลนะคะ เราก็ต้องทำเองทุกอย่าง เริ่มตั้งแต่วันที่การ fill ข้อมูลเพิ่มนะคะ ไม่ยากนะคะ แล้วแค่เราเลือก Location Location ที่จะใช้ในการ transfer เราจะ transfer ไปที่ไหนนะคะ สมมติว่าเราจะ transfer จากนะคะ General Store ไปที่ Staff Canteen นะคะ Staff Canteen ต้องการใช้สินค้าเราก็มา New เลือกนะคะ สินค้าเมื่อสักครู่ ที่เราเลือกไป อ่า ต้องขึ้นอยู่กับ Location ด้วยนะคะ อย่างที่เคยแจ้งว่า ให้สังเกตมุมขวามือ Product Remain นะคะ ถ้าเกิดว่า Product ไหนไม่มีสินค้าให้เราเลือกนะคะ มันก็จะไม่ขึ้น ขึ้นโชว์ Product สินค้า แต่ว่าใน store นั้นไม่มีนะคะ มันก็จะไม่ขึ้นโชว์ให้อย่างนี้นะคะ ซึ่งความหมายนั่นก็คือสินค้าใน store นั้นไม่มี เพราะฉะนั้นนะคะ เราก็จะไม่สามารถเลือกได้ เพราะระบบจะไม่ให้ save นะคะ เรามาดูในส่วนของ ถ้า Product ไหนที่เขาอนุญาตให้ทำ transfer ได้นะคะ เราก็สามารถใส่จำนวน Quantity นะคะที่เราต้องการ เสร็จแล้วก็เซฟนะคะ ในตัว Product Remain ก็จะโชว์ยอดสินค้าคงเหลือให้เราดูว่าปัจจุบันสินค้าคงเหลืออยู่เท่านี้นะคะ เรียบร้อยนะคะนะคะสำหรับการ transfer ไปยังแผนกต่างๆ ในส่วนของการทำ transfer เสร็จเรียบร้อยนะคะ เรามาวิวกันดู ว่า รูปแบบหน้าตาของการ transfer เป็นอย่างไรนะคะ ตรงนี้ ก็จะมีราคา cost โชว์ให้นะคะ ให้เรียบร้อยนะคะ เป็นการ test Data ที่นำเข้าข้อมูลนะคะ ตัวนี้จะเป็นการโพสต์มาเป็นการดึงมาจาก Requisition นะคะ ว่ารายการไหนที่เราต้องการ ที่จะ transfer ให้กับแผนกอื่นๆนะคะ ต่อมานะคะในส่วนของ transfer เรียบร้อยนะคือการ transfer คือการยกย้ายแผนกนะคะ